ก็จะได้โปรยดอกไม้โดยรอบของสถานที่นะครับ
สวัสดีเอฟซีแอลทีทุกท่านครับผม
ให้พระครูท่านโปรยทานก่อนครับ
สวัสดีครับผม ขณะนี้อยู่ในช่วงติดตั้งอุปกรณ์นะครับณวัดโคกไทรงามตำบลบ้านจารย์อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เป็นงานพระราชทานเพลิงศพครับ เจ้าคณะตำบลนะฮะ หมดแดนครับงานนี้ ใช้หนังอย่างเดียวครับ แอล ที อยู่รับใช้สองวันครับวันที่สิบกับสิบเอ็ด นะครับ ท่านที่เข้ามาดูครับวันนี้ลงชุดน่ารักมินิครับ เอ สองสอง ระบบแปรผันแสงกลางสถานโลกันครับผมจอขนาดสิบสองเมตร จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ในในช่วงพิธีการด้วยนะครับนะ ให้ รีบตั้งรีบเสร็จนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้กำลังใจทีมงาน แอล ที ครับผม ขุมพลังวันนี้เป็น Heritage แปดพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขับเบสแล้วก็ ที ดี เค ขับกลาง ที ดี เค ที ดี สิบสาม ขับกลาง Microtech เอ็ม ที สี่พันแปด ขับแหลม
ต่อไปก็ อาจารย์พรก็จะให้พรนะตอนนี้อาจารย์พรจะให้พร ยะถาวริวหาปูราปะริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกปติตังปฏิตัง มันคิปะเมวันตมิจโตสัพเพป โอปนาราโสยตามณิโชติระโสยตาสัพพิติโยวิวัจจัตสัพพโรโควินาสันตุมาเทวัตวันตรายโยสุ
เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ภวัตภิวาทนาสิริสนิจังพุทธปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุโนทุกขัง
ไป
อาจารย์ก็ได้ประกอบพิธีอาจารย์พราหมณ์ก็ได้ประกอบพิธีได้เสร็จแล้วขณะนี้ก็ขยับขยายเปลี่ยนกิริยาบถได้ตามอัธยาศัยครับขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับท่านอาจารย์นะครับหรือพ่อพราหมณ์ ก็ได้ประกอบพิธี เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ตีประมาณ
พวกเราลูกหลานก็ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
เปิดเพลงได้ไหมครับ เปิดไม่ได้ครับผม
พระครู
งานขาวดำ
ธรรมพัชรคุณนะครับ
พระอาจารย์ยังไม่ได้
ท่าน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
พระราชทานเพลิงศพนะครับ
ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่นี้นะครับก็จะช่วยกัน
มีลงชุดไหนครับเอ สองสอง ครับ เทอร์โบแปรผันชุดสี่สิบแปดดอกครับผม
ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับแล้วก็จะได้ร่วมกัน นะครับนำ
ทีมงาน แอล ที ลงกี่คืนครับสองคืนครับสิบ วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดครับผม หลังจากนั้นก็ว่างยาวจนไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลงบ้านชัมปโตนะครับยังไม่ได้ลงพวกงานงานนี้เลย ลงบ้านชัมปโตครับตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผม ใกล้ๆบ้านนะ แล้ววันที่ยี่สิบสามก็ไปกันต่อที่ เอ่อขุนหารครับกันซอมขุนหาร ชุด เอ หนึ่งหนึ่ง จอสิบหกจอยี่สิบเมตร เครื่องเสียงเก้าสิบหกดอก
ครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเครื่องเส้นไหว้ต่างๆนะครับ
อยู่จังหวัดศรีสะเกษอีกแล้วครับ
ที่อยู่บนขันโตกนะครับก็ขอให้จัดเก็บไว้ให้สำหรับแจกจ่ายให้แม่ครัวสำหรับเครื่องเส้นไหว้นอกเหนือจากนั้นนะครับชาวบ้านก็สามารถที่จะขอแบ่งบางส่วน นะครับไปบูชานะครับตามความเชื่อ นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ดังนี้นะครับ สำหรับเครื่องเส้นไหว้ที่อยู่ในขันโตกทั้งสาม
ยังไม่ได้ไปทำตู้ให้มันสวยเลยครับ
ขันโตกนะครับก็ขอ ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ
เก่าแล้วสามปีแล้ว
ให้กับทาง คณะกลุ่มแม่ครัวนะครับคนที่
ซีรีส์แอลทีครับผม เทอร์โบแปรผันซีรีส์ แอล ที
ส่วนที่อยู่ ด้านนอกนะครับนอกขันโตกนะครับก็
งานนี้ลงแต่เสียงกลางครับไม่ได้เอาฮอนลงมานะครับ
พี่น้องสามารถที่จะมาขอคนละชิ้นสองชิ้นนะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ก็ขอ
แล้วก็งานบวชนาคประจำปีนี้ก็
นำเรียนถึงท่านพระครูนะครับดวงวิญญาณของท่านพระครูสุธรรมพัชรคุณ
อาจจะได้ลงอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่มีผิดพลาดประการใดนะ แอลที อาจจะได้ลงอีกนะครับ
นะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าลงมาทุกปีปีนี้ก็น่าจะได้ลงครับผม
ตอนนี้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
วัดโคกไทร
พี่น้องชาวบ้านนะครับพวกไทยทั้งสองหมู่นะครับก็ได้ร่วมได้ช่วยกันจัดพิธี
บองไอ้สเตนสเตนเป็นโนกนาหรือ
ให้อย่างสมเกียรตินะครับ
ฮะ อืมยี่สิบเก้า
เจตจำนงของท่านพระครูนะครับที่จะพัฒนา
แต่ยี่สิบเก้านั่นน่ะคือตรงหัวชายนะ สแตนอยู่ต้องอยู่ข้างหลังยี่สิบเก้า
นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลาไม้
เต้นได้ไหมไม่ได้ครับผม
หกสิบต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านอื่นๆนะครับพวกเราคณะสัตยาลูกศิษย์นะครับแล้วก็ลูกหลาน
เป็นงานขาวดำครับงดแดน นะฮะ ชายหนังอย่างเดียว
นะครับจะได้ช่วยกัน ดำเนินการตามเจตนารมณ์ของท่านพระครูสืบต่อไปนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วง ครับสำหรับเครื่องเซ่นไหว้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงน้ำขวดน้ำเขียวต่างๆนะครับก็นำไป ดื่มได้นะครับขอยกเว้นไว้เฉพาะสามชุดที่อยู่ในขันโตกนะครับนอกจากนั้นท่านสามารถ ขอแบ่งนะครับไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
สวัสดี พี่ชัยณรงค์โพแก้วครับผม
นะครับเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะครับที่ผ่านการประกอบพิธีพราหมณ์อย่างถูกต้อง
งานมาลงขายไม่นอ ขนานกับที อี วันไหนเห็นว่ายกเลิกนะครับ ที อี เห็นว่ายกเลิกนะครับ
ที่อยู่ในขันโตก
วันที่สิบสิบเอ็ดมีแต่
เว้นไว้ก่อนนะครับนอกเหนือจากที่อยู่ในขันโตกก็
แอลที ครับเพราะว่าเห็นถามเสียเขียวเสียเขียวบอกยกเลิกนะครับ
ก็มาขอแบ่ง นะครับมาขอแบ่งไปบูชาต่อนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับ
ก็ อดได้ชม อยากเห็น แอล ที ใช้โครงจอแบบเหล็กท่อแป๊บจะสวยไปอีกแบบครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับผม
ครับก็ วันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับถึงคณะทีมงานฝ่ายจัดสถานที่นะครับ
สไตล์ใครสไตล์มันครับเพราะว่าผมไม่ค่อยใช้
เราจะมาช่วยกันอีกนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
ไม่ ได้ใช้จอโครงเหล็กแป๊บนะครับเพราะว่าจอใหญ่เพราะว่าผมใช้นั่งร้านใหญ่ไปเลย
จะมีขยับขยายเต็นท์อีกสักสองหลังนะครับ
จอเล็กหน้าร้านมันเหลือก็เลยใช้หน้าร้านก่อสร้างไปดีกว่าครับ
ก็ฝากแจ้งเจ้าหน้าที่
ถึงมันจะหนักถึงมันจะอะไรแต่ก็ยังดูแข็งแรงครับผม
นะครับฝ่ายสถานที่ได้ทราบด้วยนะครับจะมีการขยับเต็นท์จากตรงโรงทานนะครับมาอีกสามหลังนะครับมาใส่ตรงนี้ให้เต็มนะครับ
สไตล์ใครสไตล์มันครับ
ส่วนฝ่ายประดับหรือฝ่ายอื่นๆนะครับก็ให้ช่วยมีความ
สวัสดีเสียมิตรซาวแอนไลท์ครับผม
สะอาดนะครับความสะอาดโดยบริเวณรอบๆของ เมนนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆด้านนอกด้วย
เพราะว่าจอใหญ่ผมก็ใช้นั่งร้านก่อสร้างอยู่แล้วครับ ออกจอเล็กมันก็มีนั่งร้านเหลือก็เลยได้ใช้อย่างนี้ดีกว่า ถึงมันจะใช้เวลานานหน่อยแล้วก็
เราอยากปืนเลขตรงเอเด้อเลข
ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ
เออ เออ
เร่งหน่อยบาทไอ้ยาเสียมิตรเด้งหน่อยบาทกีตา
จุงเอจุงเอ
กรุงเทพเสียงชัดเจนครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ กับสำหรับพิธีการในช่วงของพิธีบวงสรวงนะครับก็ในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ก็ต้องขอขอบคุณ
ตั้งแต่ใช้มาก็ถอดดอก
ท่านอาจารย์พราหมณ์นะครับอาจารย์ประดิษฐ์ดาววงศ์
ไม่ถึงสองรอบครับ ตูมตามของเขาดีจริงครับ
และท่านอาจารย์ทวน
อัดขีดแดงทุกงานแต่ก็ไม่เคยขาดครับยังมาแค่แค่กระดาษแตกกระดาษขาด ดอกขาดยังไม่มีนะ
ครับ
สิบแปดนิ้วร้อยสี่ครับถ้าคนได้มาฟังบางคนก็ไม่เชื่อครับ แต่ถ้าอยากให้เปิดให้ดูก็ต้องมีเดิมพันกันนะครับว่าจะเปิดให้ดู วอยสี่นิ้วแม่เหล็กสองก้อนครับไม่ใช่วอยห้านิ้ววอยหกนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ววอยสี่
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ดาวงศ์นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ทวนนะครับวันนี้ท่านก็ได้ มา ร่วมประกอบพิธีให้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่นะครับแล้วก็พี่น้อง
พรุ่งนี้ฉายที่ไหนพรุ่งนี้ก็วัดโคกไทรเหมือนเดิมครับ
ชาวบ้าน โคกไทรโคกไทรงามแล้วก็พี่น้องมาจากบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านนะครับวันนี้ที่
จอถมลา
ได้เดินทางมาร่วมในพิธีบวงสรวง
ใหญ่สุดตอนนี้ก็วัดจาก
นะครับ
แนว
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างครั้งอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้นะครับแนวทะแยงเป็นสามสิบแปด เอ้ยแนวทะแยงเป็นสี่สิบสองแนวแนวตรงเป็นสามสิบแปด
อ่ะช่วงนี้ก็ได้จิกยาละไหว้ก็กระยาเด้อเนี่ยอ่านก็
นะครับ วัดแนวทะแยงตามอัตราส่วนของวัดจอทีวีจออย่างนี้ครับ
โอ้ความครับ กูบ้าคือพระเป็นห่วงเออ
สี่สิบสองกว่ากว่ากว่านะครับ
เคยกนว่านอ้อที่สุดเอ้ย
แต่ถ้าวัดแนวตรงอย่างนี้ตรงไปอย่างนี้ก็
ว่าคือก็ มันไปปีไปจะเปิดสลาหรือไปจะ
สามสิบ สามสิบแปดกว่านะครับ
การพัฒนาบนกนเดิน
สามสิบแปดจุดเท่าไหร่นี่สักอย่างนี่แหละผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน
โลกกล้วยกล้อยก็ต้องเคลื่อนกนขึ้น
จอใหญ่ที่สุดที่
นอว่าว่าเจตนารมณ์ความกูบ้าเอ้ย
แอลที มีนะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือคณะฝ่ายสถานที่อีกนะครับ
วันนี้ลองจอกี่เมตรจอสิบสองเมตรครับ นั่งร้านห้าชั้น
สำหรับชุดบายสีนะครับชุดบายสีจะไว้ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ นำมาประดับตรงเมนด้วยบางส่วนนะครับสำหรับชุดบายสี สำหรับชุดเครื่องเส้นไหว้ นะครับเครื่องเส้นไหว้ที่เป็นผลไม้เป็นเครื่องดื่มนะครับก็
งานพระราชทานเพลิงศพ เจ้าคณะตำบลครับ มีดีเจไหมคะ วันนี้ไม่ได้แดนครับสองวันไม่ได้แดนเลยนะครับเพราะว่าเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ ฉายหนังอย่างเดียวครับแดนไม่ได้ครับผม เป็นงานขาวดำงดแดนครับผม วันเพชรบุรีเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวจะแจ้งวันที่เป็นวันที่อะไรนะครับ ลงจอใหญ่เครื่องเสียงจัดเต็มครับรถหน่วยหัวลากสองคัน สิบล้อหนึ่งคันหกล้อหนึ่งคันครับ วันนี้แดนไหม ไม่มีนะครับวันแดนไม่มีนะครับสิบสิบเอ็ดของผมนี่ไม่มีวันแดนนะครับ เห็นเขาว่าจะมีหมอลำมานะครับวันที่สิบสอง เงา ลานทอได้ป่ะ เออ เขาจ้างกี่วันคะแอดของผม แอล ที จ้างสิบ สิบเอ็ดครับสองวันครับผม มีฉายสับเปลือไหม มีนะครับผมวันนี้ก็ฉายสับเปลือ ขมิงนั่งมาไปขแม่กรอบบัดนี่ไม่เอาบองปูน ดูลง power กันครับผม เครื่องฉายกี่ลูเมนครับ หมื่นห้าพัน ลูเมนครับ เลเซอร์ Epson หมื่นห้าพัน ลูเมนครับ ตัวเลเซอร์ การลงจอใหญ่ก็จะใช้สองตัวครับ power เบาๆครับ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้อง ชาวบ้านของเรานะครับทั้งหมู่
ตัวใหม่มาอีกแล้ว
แปดและหมู่สิบสองนะครับแล้วก็พี่น้อง
ล่อสายตามาก เฮียอุดทำตัวใหม่มาล่อสายตามากเลยครับ
บ้านเรือนเคียงใกล้เรือนเคียงนะครับ
หมื่นสองพัน วัตต์
ท่านสามารถที่จะมาร่วมทำบุญสมทบนะครับไม่ว่าจะเป็น
Heritage สิบสองเค Pro หมื่นสองพัน วัตต์ แปดพันห้าร้อยยังว่าแรงแล้วหมื่นสองพันวัตต์
สมทบเมลอย
โอ้จะแรงขนาดไหนนะครับ
สมทบนะครับในการซื้อดอกไม้ประดับเมรุนะครับสมทบพลุไฟ
ทำ power มาล่อสายตามาก
สมทบในเรื่องของ เจ้าภาพต่างๆนะครับก็มาแจ้งความจำนงได้นะครับกับกองอำนวยการตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าภาพ
ปกติหน่วยนี้จะใช้ power tarp ครับ
นะครับเมนลอยนะครับเจ้าภาพ
แต่จะ โละ tarp ทิ้งก็จะซื้อตัวหนึ่งอยู่
ซื้อดอกไม้ประดับเมนลอยนะครับเจ้าภาพสมทบนะครับ
ค่าย Infinity นะครับ เลยเอา Heritage มาใช้ก่อน
พลุไฟ นะครับเป็นเจ้าภาพสมทบ นะครับในเรื่องของ การสร้างโกศบรรจุอัฐินะครับก็ยังรอรับนะครับศรัทธาจาก ทุกๆท่านนะครับที่จะมาช่วยกันสนับสนุนช่วยกันสมทบเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับถวายผ้าไตร นะครับเจ้าภาพสวดทักษิณานุปทาน เจ้าภาพ นะครับสวดพระอภิธรรมนะครับก็มาแสดงความประสงค์นะครับมาช่วยได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับ หรือท่านจะเป็นเจ้าภาพ นะครับโดยเฉพาะวันที่สิบสองนะครับก็จะมี คนเป็นจำนวนมากนะครับมา
ជំរាបសួរម៉ែអូทางស្រុកខ្មែរផងបាទបងប្អូនសាធុខ្មែរផងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកចកការបើកអាបតុមបាសដែរបាទអានេះ pre-amp ខ្ញុំខ្ញុំប្រើអានេះអូសាប់អានេះអូសាប់អានេះអូសុង หน้าพันเป็นความ ครับผม ต้องเข้าไปดูในรูป ที่โพสต์ในเพจครับก็ความชัดก็จะประมาณนั้นครับ แต่มันจะเต็มที่ได้ประมาณจอสามสิบ จอยี่สิบแปดเมตรจอสามสองเมตร แต่ถ้าจอใหญ่สุดอันนั้นอย่างต่ำก็สองตัวครับถ้าตัวเดียวมันสู้แสงพ่อค้าแม่ค้าไม่ไหว แต่ถ้าไม่มีพอแสงพ่อพ่อ พ่อค้าแม่ค้าไม่มีแสงเยอะในงานอะไรอย่างนี้ก็ฉายได้ชัดครับ แต่ถ้ามีแสงเยอะอย่างนี้ก็ต้องใช้ ตัวช่วยเพิ่มตัวหนึ่ง ชมตูดครับ Protect เอฟ ซี โคกตาลภูสีครับวันที่สิบสามเมษายนพบกันครับผม ชุด เอ หนึ่งหนึ่ง สี่สิบแปดดอก power ซับ ขับเบสนะครับ ขับซับ ฝุ่นเต็ม ครับมันเป็นพัดลม high speed นะครับเวลามีคนเต้นยังไงมันดูด เข้าไปเต็มที่เลย มันดูดลมแรงมากครับเพราะมันเป็นพัดลมใหญ่พัดลม high speed ต้องขยันดูแลครับ ต่อให้ power ดีขนาดไหนถ้าไม่ดูแลก็มีค่าเท่าเดิมครับ แบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เองขอจบการไลฟ์สดสักครู่นะครับเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ให้ชมนะครับ